ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Evo Anubis นี่กดเลย เออ ง่ายๆแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรทำมาเล่น Evo Anubis เอาจริงๆ Evo Anubis เนี่ยความสามารถมันเยอะมากเลยนะ ถึงจะดูเหมือนว่าสมัยนี้จะเล่นไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันก็เล่นไม่ได้นั่นแหละ เออจะพูดทำไมวะ ไม่ มันก็ไหวอยู่ อุ้ย มาเจอกับตัวแบบยุคสมัยเดียวกันด้วย แล้วได้ทอยคนสองแบบนี้ มาดูกันว่าเราจะชนะไหม นี่มันชื่ออะไร วินเทอร์ใช่ วินเทอร์นี่เป็นตำนานหรือ อีโว ขอส่องจีอู เขาออกแนวอุ๊ยเป็นตำนานด้วย ออกแนวมาแบบมาเล่นแบบเรา เอาตัวแบบสมัยเก่ามาเล่นแบบเราเลย แต่เขามีหมวกชาร์โล่ แต่ตัวนี้มันมีชาร์โล่ในตัวนี่ ใช่ อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี <laughs> ไปจำที่ไหนมามันมีชาร์โล่ในตัว เออมีเปิดงาน อ้าวมีนี่ มีชาโล่ในตัว โอ้ย นาย นายทำจี้ ทำจี้มาผิดแล้ว แบบนี้เราลำสบายเลย เขาไม่มีเนรเทศด้วย ลำสบายเลย ชาโล่เราไม่ออก ของเขาก็ไม่ออก เออ ชาโล่นี่ไม่ค่อยออกเลยเนาะ เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ย ไม่ค่อยออกเลย เออ ออกแล้ว ออกสักที ไดเมนชั่นเหมือนกัน ไดเมนชั่นก็ไม่ค่อยออก ไดเมนชั่นก็ไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย มาดูดมา หมดแล้วสิ เชิญเราไม่ออก เออ ไม่มีอะไรออกเลย เอาให้มันได้อย่างนี้สิ วัยรุ่น วัยรุ่นให้มันได้แบบนี้สินี่ โอเค ตัดการ์ดเจ็ดสิบนะเว้ย โอ้ เขามีกันเอฟเฟกต์อันตราย น่าจะตายแล้วแบบเนี้ย โดนเราเชิญมา อย่าให้ได้ทอยคนสองบอกเลย สายแบบดูดจัดงานเนี่ย บอกเลย ทอยคนสองคือมีโอกาส มีโอกาสชนะเยอะอะ พวกดูดจัดงานเนี่ย มันโจมตีกี่ครั้งก็ได้เนาะ ดูดจัดงานเนี่ย โอ้เจอกับกร ตำนานกร อันนี้เปิดได้จากแพ็ค ล็อกอินวัน วันที่หนึ่งแน่เลยเนี่ย ดูทรง ตำนานกร ก็เป็นตัวยุคสมัยเดียวกันด้วยเหรอมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม ส่วนยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่เลวร้าย <laughs> ดูมันผิดมากไปแล้วป่ะเนี่ย เอ้า <laughs> แล้วไปทำ ทำเพื่ออะไรอะนะ คืออะไร ยอม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ชนะ อะไรครับเนี่ย <laughs> อืม แต่ขอเจอตัวใหม่ๆหน่อย เราจะสู้ไหวไหม ไม่ไหวหรอก แต่ถ้าทอยคนสองอะไหวแน่ คนสองไหวหมดอะ นี่ไง ตัวใหม่ๆ เจอกับเดท พื้นที่หมอก วี เอส พื้นที่ อะไรนะ ปรโลก พื้นที่ มันชื่อพื้นที่อะไรอะ เส้นทางแห่งเปลวไฟ ดูดิ มันมีชาโลในตัวปะเนี่ย ไม่มีเนาะ มา ออฟกันเอฟเฟกต์อันตรายนี่มันออกดีดีเนาะ นี่สามสิบเองอะ ไปเล่นไอดี อีกไอดีหนึ่งก็ออกดีจัดอะ กันเอฟเฟกต์อันตรายอะ ออฟอะ แนะนำอะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจำตอนนี้มีสูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โคตรเยอะอะ แล้วแบบเกมแบบทำออฟมาแบบเปอร์เซ็นต์สูงแบบเนี้ย คือไม่ต้องหาจี้แล้วอะ <laughs> หาแค่ออฟอะ แต่ว่ามันให้สุ่มอะเนาะ แต่ถ้าใครสุ่มได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดวงดีจัดอะ อย่างว่าแหละมันเริ่มอัพเปอร์เซ็นต์มาเรื่อยๆ ผมว่าพูดบ่อยแล้วนะ เกมอะ พยายามอัพเปอร์เซ็นต์มาเรื่อยๆเลยอะ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนละกัน เราจะได้แบบ ดูดเขาได้ เอ้า เนลาเท ไอ้ไม่ใช่ ก่อลอยฟ้าไม่ออก เยี่ยม โอ้โห นี่ก็ไม่ออกอีกแล้ว ทอยเจ็ดไป ดีนะเขาอยู่ในตรงนั้นอ่ะ อยู่ตรงนั้นอ่ะ มาตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ได้เชิญอยู่ วางไว้ตรงนี้ ดูดไป วางไว้อีก เอา โดนยิงระเบิดใส่ เอาหมวกเขาทะลุด้วย ชิบหายแหละ หมวกทะลุแบบนี้ ดีที่ตัดการ์ดอยู่ แต่มันก็อันตรายอยู่ดีวะ มาตรงไหนดีวะ ถ้าไปตรงนั้นมันอยู่ข้างหลังไง แต่ถ้ามาตรงนี้มันอยู่ข้างหน้า เอา มาตรงนี้ก็ได้เอา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ขอให้ทะลุ ขอให้ทะลุ อ้าว ทะลุจริงด้วย เฮ้ย อนูบิส อวยเกินไปเปล่า ตามเมื่อกี้ก็ไม่ได้เล่นแต่ก็ชนะ เอางง งงเลย ทะลุ ทะลุสองครั้งอ่ะ สุดยอด สุดยอด ทางนั้นบอกกำหมัดแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย มึงทะลุสองรอบเลย เยี่ยมยอดจริงๆ เกมดีคุณภาพ มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ เออ มันก็มีทะลุทะลุบ้าง จะให้มัน ออกเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นี่ มอง มองเข้าข้างเกม <laughs> เอา ล่าสุดไม่เจอคนแล้ว กลัวอนุบิสกันหรือไงเนี่ย เอาไม่เจอ บั๊กไว้เนี่ย บั๊กปิดคลิปนะ บั๊กไปแย่นะน่า บั๊กแล้ว โอเค คลิปนี้มีไว้แค่นี้แหละ มันบั๊กก่อน โห เล่นโหดจน จนบั๊กอ่ะ โอเค คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้ว เออ จริงๆ อนุบิสเล่นเพลินนะ เดี๋ยวมาเล่นใหม่อีกที เออ มันบั๊ก ขี้เกียจรีเกม ไปแล้ว สองตาชนะสอง